สวัสดีช่วงเช้าๆจ้ะพี่น้องวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบหกเด้อจ้ามื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันกับช่องสาวหม่องคือเก่ากับบรรยากาศช่วงหกโมงครึ่ง หกโมงเช้าเด้อจ้า ก็ฝนตกลิ้นพี่น้องตกแต่เช้าพุ่นน่ะจ้ะแต่ดึกพุ่นน่ะแต่สาวหม่องบ่ทันได้ตื่นพุ่นน่ะพี่น้องเสียงฝนปอแปะปอแปะลงมา เป็นอากาศเย็นเด้อจ้ายี่สิบองศาแต่ว่ามีฝนตกมาแล้วก็ลมแล้วก็หนาวพี่น้อง อากาศก็เย็นอยู่แล้วเนาะช่วงเช้าๆยี่สิบองศาบัดนี้มีฝนตกนำลงมาอีกลมก็เย็นบัดนี้ก็หนาวไปเลยจ้ะ เป็นอากาศหนาวเย็นไปเลยพี่น้องช่วงเช้าๆ ฝนตกห้ำดอกบักม่วง เพราะว่าลมหนาวกำลังสิแผ่ลงมาจากประเทศจีนเนาะ ภาคอีสานก็ได้ผลกระทบก่อนหมู่เด้อจ้ะเพราะว่าอากาศก็สิหนาวเย็นลงเนาะพี่น้องอากาศเริ่มหนาวเย็นแล้วเด้อ ฝนก็ตกช่วงเช้าๆสาวหม่องก็อัปเดตบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่ง มื้อนี้คือสิบ่ได้พาเบิ่งพริกเบิ่งผักดอกจ้าเพราะว่าฝนตกเนาะพี่น้อง ดินก็จืนจะเป็นดินเหนียวพาย่างเบิ่งบ่ได้ ต้นไม้กำลังใหญ่พอดีงาม พริกอยู่ด้านหน้ากะว่าสิโยงใส่ฝุ่นก็บ่ได้โยงใส่ฝนตกก่อนมื้อนี้มื้อวานคางานวัดเนาะพี่น้องวันที่สิบสี่กุมภา งานวัด งานบุญแห่พระเข้าวัด เมื่อวานนี้เนาะ พี่น้องท่านใดบ่ทันได้เบิ่งกะไปเบิ่งคลิปสาวหม่องได้เด้อจ้าสาวหม่องลงคลิปหมู่บ้านเมื่อวานนี้เนาะการแห่พระพุทธรูปเข้าไปวัด ในวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์เนาะพี่น้องวันแห่งความรัก เป็นฝนลิ้นพี่น้องตกบ่แห้งดอกจ้าเป็นลิ้นซาซา เป็นบรรยากาศฝนลิ้นเป็นหนาวหนาว ลมหนาว ป่าพริกนั่นสาวหม่องใส่ฝุ่นเรียบร้อยแล้วพี่น้องแต่บ่ได้ให้พี่น้องเบิ่งเพราะว่าฟ้าวกับงานบุญก็เลยฟ้าวใส่ฝุ่นก่อนแล้วก็โปกเฟียงไว้ ให้เพิ่นได้กินสารอาหาร ฝนตกมาก็พอดีแล้วจ้ะ เดี๋ยวมื้อหลังสิตัดดอกผักชีลาวให้พี่น้องเบิ่งเพราะว่าพอตัดแล้วจ้ะแห้งแล้ว ดอกผักชีลาวเดี๋ยวแห้งก่อนเดี๋ยวหม่องสิตัดให้พี่น้องเบิ่งตัดเอาไว้ทำพันธุ์จ้ะเอาไว้ไปเฮ็ดแนว เอาไว้ถ้าปลูกกินยามหน้าหนาวหรือว่าหน้าฝน ไว้ถ้าใส่อ่อมใส่แกงจ้ะไว้ถ้าหมกปลาพี่น้องหมกปลาใส่ผักชีลาวนี่แซ่บสุดๆเลย บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านเฮาเนาะ บรรยากาศสวนผสมจ้ะช่วงเช้าๆบรรยากาศดีดีสาวหม่องก็อัปเดตบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งแล้วจ้าคลิปนี้ก็คลิปสั้นๆเนาะพี่น้องบรรยากาศอัปเดตฝนตกให้พี่น้องเบิ่ง คลิปนี้สาวหม่องก็ฝากไว้ส่ำนี้แล้วจ้าขอบพระคุณทุกการรับชมทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามเด้อพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้มื้อนี้สวัสดีจ้า